สวัสดีครับสวัสดี ทุกคนนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่รับชมช่องลักไก่ channel ของผมนะครับ ลักไก่ channel นะครับมื้อนี้ สิไปตรวจโควิดครับพี่น้องนะครับเพราะว่ามาจากกรุงเทพกลุ่มเสี่ยง นะครับ มาฮอดมื้อก่อน นะครับวันนี้ทางอสมเพิ่นได้เอาชื่อผมนี่ อ่าส่งไปอนามัยนะครับไปรายงานนะครับว่ามี กลุ่มเสี่ยงมา ก็เลยทางอนามัยก็เลยเอาใบมาให้นะครับให้ผมไปตรวจโควิด นะครับ อ่าตัวผมเองนะครับขับแก๊ปก็ถือว่ามีกลุ่มเสี่ยงนะครับแต่ผมก็ดูแลเจ้าของนะครับแมส ผมสิบ่ถอดเป็นเด็ดขาดนะครับนอกจากกินข้าวแล้วก็กินน้ำเท่านั้น แล้วก็มีสเปรย์นะครับสเปรย์ผมสิพกตลอดนะครับเวลาสัมผัสอาหารหรือส่งอาหารให้ลูกค้านะครับ แล้วก็พ่นเงิน อันที่ใดที่ผมไปสัมผัสนะครับผมสิฉีดตลอด พวกนี้นะครับทั้งแมสทั้งสเปรย์ผมสิพกเป็นถุงนะครับ อ่าแมสนี่ผมสิพกเป็นถุงเลยนะครับแล้วก็สเปรย์นี่สองขวดสามขวดนะครับอยู่ในกระเป๋า นะครับ ตัวผมเองครับแก๊ปนี่ผมยิ่งระวังใหญ่เลยนะครับ มื้อนี้ผมก็จะไปตรวจอยู่โรงพยาบาลทุ่งฝนนะครับโรงพยาบาลอยู่แถวบ้านนะครับเดี๋ยวสิมาอัปเดต อ่าให้ท่านผู้ชมส่องผมนะครับแต่ผมก็มีอาการหยังหรอกครับพี่น้อง บ่มีไอบ่มีน้ำมูก <coughs> บ่มีไอบ่มีน้ำมูกมีอาการเจ็บคอนะครับแต่ก็สิไปตรวจเพื่อความสบายใจนะครับเพราะว่าผมกลับมาบ้าน คันตรวจเรียบร้อยแล้วก็สิได้จวดนะครับนะ บ่เว้าหลายมื้อนี้พี่น้อง โรงพยาบาลนัดบ่ายโมงนะครับ มันก็บ่ายโมงสิบเจ็ดละ อ่าใช่แล้ว หัดกิมกันนะ เดี๋ยวไปพอกันอยู่ โรงพยาบาลนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันอยู่โรงพยาบาลนะครับนะ ขออนุญาตปิดกล้องไปก่อนเนาะ เนี่ยผมได้ ลงชื่อนะครับ จุดคัดกรองนะครับแล้วก็ลงชื่อแล้วก็ตามคิวนะครับ นี่ก็ ให้ไปตรงนี้มานะครับแล้วก็ มารอตรวจนะครับ พี่น้องเข้ามาตรวจก็หลายคนอยู่ ผมก็ คิวยาวครับ โอ้เป็นแต่เก็บหูดังเลย ครับผม ผลตรวจก็ได้ออกแล้วเนาะครับ ผมตอนนี้ผมอยู่โรงพยาบาลฝนนะครับผลรอชั่วโมงหนึ่งนะครับ ผลตรวจผม เป็นลบนะครับผมว่าได้ติดโควิดนะครับ นี่ผมมีใบนะครับนะผมปลอดภัย นะครับ